ถ้าเกิดเราสังเกตดูดีๆนะครับ ตรงนี้มันกำลังทำการสร้างคลื่น ใช่ไหมฮะ แต่มันยังสร้างไม่เสร็จ ใกล้ที่จะเสร็จแล้วนะครับ เสร็จไม่เสร็จจะดูยังไงในคลื่นย่อยชุดนี้เนี่ยนะ ถ้าไม่ต้องนับใหม่ ถ้าตรงนี้จะเป็นคลื่น0นะ ถ้าตรงนี้จะเป็น 1 เป็น A หรือเป็น B หรืออะไรยังไงก็ตามนะครับ จะสิ้นสุดก็ต่อเมื่อมีการทำ high ที่สูงกว่า 1580 ในทางเทคนิคเนี่ยสูงกว่าในที่นี้เนี่ยจะสูงกว่าเป็นไส้ก็ได้ หรือว่าจะสูงโดยการขึ้นมาทั้ง body เลยก็ได้นะครับ แต่ให้ดีที่สุดเพื่อความปลอดภัยในอารมณ์ชีวิตและทรัพย์สินของเราเนี่ยก็คือจะต้องปิด เต็มแท่งนะครับที่เกิน 1580 ในเงื่อนไขถัดมาก็คือจะต้องไม่เกิด low นะครับในทางเทคนิคเช่นกันครับ จะต้องไม่เกิด low ที่ต่ำกว่า 1544 แต่ในทางเทคนิคตรงนี้นะครับ ในความเป็นจริงด้วย จะต้องไม่มีการสร้างไส้นะฮะที่ต่ำกว่า 1544 หมายความว่า สมมติว่าแท่งนี้เกิดมาอยู่ดีๆ แล้วมีการแทงขึ้นแทงลงแบบนี้ แต่ปิดไม่ได้ต่ำกว่านะ แบบกรณีอย่างนี้ก็ตืดๆไม่ได้นะครับ จะต้องเหนือ 1544 ทุกอย่างเลยทั้งไส้ทั้ง body ถึงจะเลือกขึ้นนะครับ โอเค เซตไม่ต้องมีการอัปเดตอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่น เซต50หน้าเดียวกันนะครับ เซต100นะครับ หน้าเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ MAI เหมือนจะดูดีที่สุด เพราะว่าในโซนของการพักตัวตรงนี้ตำแหน่งมันดีสุดนะครับ นอกนั้นมันงึกงักอยู่นะครับไม่รู้จะพูดยังไง มันแบบยังไม่เลือกทางจะลงก็ไม่ลงจะขึ้นก็ไม่ขึ้น แต่ดูเหมือน MAI ที่เป็นตลาดหุ้นตัวเล็กเนี่ยจะเลือกขึ้นมากกว่า โอเคนะครับ ก็ทิศทางยังไงเพื่อนๆลองไปวางแผนกันต่อนะ โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับ ในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันที่ 27 มิถุนายน ปี 2565 มีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจ เรามาดูไปพร้อมกันนะครับ ไม่ต้องบอกก็รู้นะฮะ ติดมาทุกวันเลยนะครับ AAV ยังคงสวยอยู่ครับ การพักตรงนี้ก็พักสวยครับ แนวต้านมองไว้ที่เดิมคือ 3 บาท แล้วก็ถ้าให้ดีเลยต้องยืน 3 บาทให้ได้นะครับ มุมมองก็คือคิดว่ายืน 3 บาทได้แน่นอน แล้วก็น่าจะขึ้นไปเทส 3.08 ได้ด้วย ต่อด้วยเอเชียนอันนี้ก็ติดมาทุกวันเหมือนกัน การพักโซนนี้ยังถือว่าดูดีอยู่ อย่างไรก็ตามต้องวาง stop loss เอาไว้นะครับ ตัว stop loss จะเอาไว้ที่ 17.3 หรือ 17.2 ก็ได้ ถ้าเอาแบบแน่นอนก็ 17.20 นะครับ ตัว BWG ชุดนี้มีแท่งสวยครับ ตัวนี้นะครับ เกิด reject เนาะ ปฏิเสธการลง มีการดึงกลับนะครับ Stop loss เนี่ยมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ 0.9 แล้วก็ตรงนี้มันดึงกลับในโซนของ จุดจิตวิทยานะครับก็คือ 1.00 มองว่า ยังมีแรงซื้อดีอยู่นะครับแล้วก็น่าจะขึ้นไป test ที่เดิมนะฮะ 1.09 โอ้โห 1.10 ก็ไม่เนาะ 1.09 แล้วก็ต้านถัดไปก็คือ 1.17 ครับ CI นี่ยังสวยอยู่นะครับการพักช่วงนี้ถ้าให้ดีเลยนะฮะผมให้แนวรับไว้ทั้งหมด2แนวแนวรับที่ไม่ควรหลุดนะครับถ้าหลุดจะไม่หล่อนะฮะก็คือประมาณ5บาทนะตรงนี้มันตีก็คือ 5.04 ผมเอาเลขกลมๆนะครับประมาณ5บาทถ้วนจุดที่2ที่หลุดแล้วจะหน้าตาแย่เลยนะครับก็คือ 4.57 เอาตีว่า 4.50 แล้วกันนะ2แนวนะก็คือ5บาทกับ 4.50 ครับ หุ้น ERW ยังคงรับกระแสดีเนาะ แล้วก็แนวต้านมองไว้ที่4บาทนั่นแหละน่าจะยืนได้แล้วก็ไปต่อได้นะครับยังคงมาแรงดีอยู่นะสำหรับ ERW ETC ชุดนี้กลับตัวแล้ว โซนนี้ก็ยังอยู่ในโซนของการกลับตัวนะครับแนวรับอยู่ตรงนี้เลยรับได้นะครับ 3.82 แล้วก็ stop loss อยู่ที่ 3.54 ครับ หุ้นถัดมา OTO จริงๆมันหน้าเดิมเลยนะฮะคือเหมือนกับแบบพวกเดิมๆมันก็ติดติดกันมานะครับ OTO ก็อยู่ในโซนของการพักแล้วถ้าพักโซนนี้ดีหล่อนะฮะจะพักไม่ต่ำกว่า 13.5 ครับแต่ถ้าเกิดโอ้โหหน้าตาธรรมดาลงมาก็13 บาทถ้วนนะครับแต่ถ้าเกิดหน้าตาแย่เลยก็พักลึกสุด 12.2 ครับ ถัดด้วย PSG ชุดนี้เหมือนเดิมครับวาง stop loss เอาไว้ที่แนวแก็บครับ 1.02 เอาไว้ที่ 1.00 แล้วกันนะ มันใกล้เลข1มากนะฮะเอาไว้ที่ 1.00 ดีกว่าโอเคครับกรณีแบบนี้เนาะ ถามว่าหลุดไส้ลงมาได้ไหม นี่หลุดลงมาได้ไหมมุมมองของผมนะฮะคิดว่าหลุดได้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่จุดที่มันซีเรียสอะไรและคิดว่ามันมีโอกาสที่จะหลุด ได้ค่อนข้างสูงด้วยเนาะแล้วก็ตัวสุดท้ายครับเซเป้ในชุดนี้ผมมองว่ายังต้องมีการเก็บของอีกสักพักหนึ่ง จะนานเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าต้องรอให้คนเปิดเกมก่อนนะครับ โซนในการเก็บนี่มองไว้ตั้งแต่33จนถึง35บาท ลองติดตามดูนะครับตรงนี้ผมคิดว่าเขายังไม่เล่นแต่ถ้าเขาจะเล่นต้องรอดูใน time frame 5 นาทีนะว่าจะมีการกระตุกหรืออะไรยังไงมันจะเห็นอยู่แล้วใน time frame 5 นาทีนะครับลองเปิดดูเนาะ นี่ใน time frame 5 นาทีถ้ามันจะเล่นมันจะเอาเนี่ยมันจะอย่างนี้ นะมันจะยืนอย่างนี้มาพร้อมกับ volume มหาศาลแบบนี้แต่ถ้าให้ดีเลยมันจะไม่หลุดนะฮะโซนนี้เนี่ย 35.5 อย่างเงี้ยมันจะไม่หลุดนะครับ อีกสูตรหนึ่งนะฮะมีติดมาไหมโอ้โหคุณพระนะฮะติดมาตัวหนึ่ง VNG เป็นยังไงบ้าง VNG มันเลยแนวรับมาแล้วเอาจริงความน่าสนใจตรงนี้มันกลางทางเกินไปก็จะไม่ค่อยเหมาะรอมันเทคมาก่อนแล้วกันเนาะส่วนในแนวรับเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 7.1 ถึง 7.2 นะครับแล้วก็แนวต้านอยู่ที่ 8.4 โอเคจบลงไปแล้วนะครับใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองสามารถไปเฝ้าได้เลยส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้มาพูดคุยกันต่อในช่วงท้ายคลิปครับแล้วผมก็ต้องขอประชาสัมพันธ์นะฮะสำหรับใครที่อยากจะสมัครสมาชิกกลุ่มปิด Money Hero หรือใครอยากจะต่ออายุสมาชิกกลุ่มปิดช่อง Money Hero เป็น Facebook กลุ่มปิดนะครับใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดกิจกรรมได้ที่ Line@ Money Hero ที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้เลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อ เขาบอกว่าคุณ Uncommon Mom แล้วสวัสดีเพื่อนๆบนดอยทุกคนทุกท่านค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะติดดอยอย่างมีความสุขเพราะมีเพื่อนไม่ได้อยู่คนเดียวใช่คือเวลาที่เราเล่นหุ้นเนี่ยเราก็เล่นอยู่คนเดียวนะครับแต่พอผมมาทำช่องมี community มีกลุ่มมีอะไรเงี้ยมันดูแบบเฮ้ยเราไม่ได้โดดเดี่ยวนะถึงเราจะติดดอยเราก็มีเพื่อน ที่ร่วมกันติดดอยด้วยเหมือนกันนะคุณจะไม่เหงาเพราะเราติดดอยเป็นเพื่อนด้วยนะครับโอเคครับไปต่อฮะ ถามที ขอสอบถาม เอเชียน ติดไว้ตรง 19.4 จริงๆเอเชียนเนี่ยเราอัปเดตทุกวันเลยนะเพราะมันติดสแกนทุกวันนะ <laughs> จริงๆถ้าดูในคลิปก็จะเห็นนะฮะโอเคนะติดไว้ตรง 19.4 ควรพิจารณาขายไปครึ่งหนึ่งตอนถึง 19.4 ดีหรือว่าควรลุ้นไป test 20 อันเนี้ยผมไม่สามารถตอบได้นะครับ มันคือการชี้นำแต่ทีนี้ ผมมาดูแนวต้านให้ละกันนะ สำหรับตัวเอเชียน ตัวเอเชียนเนี่ยมันมีแนวต้านอยู่ที่ 19.2 นะครับ ไม่ใช่ 19.4 แต่เขาติดนะทุนอยู่ที่ 19. ทุนอยู่ซะสูงเลยนะครับ มีโอกาสถึงนะแล้วก็แนวต้านอยู่ที่ 19.2 จะอะไรยังไงตรงนั้นต้องตัดสินใจเองนะครับ สอบถามครับหุ้นทรง day trade เป็นอย่างไร เราควรเข้าจุดไหนและ bid offer ต้องมีลักษณะยังไงโอ้โห ผมไม่รู้เลยว่าคุณวรวิทย์เนี่ยมีพื้นฐานยังไง นะเพราะฉะนั้นไม่รู้จะตอบยังไงนะครับหุ้นทรง day trade ก็เหมือนกับทรงที่เราดูปกตินี่แหละแต่ว่าเราจะใช้ time frame เล็ก ควรเข้าจุดไหนนะมันก็จะมีหลายกรณีหลายแผนไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบ buy the dip buy on dip break out หรือ การซื้อแบบ ชนลิงไหมหรือว่าซื้อแบบติดฟอร์ในช่วงของเวลาที่มันเหมาะสม ส่วน bid offer ต้องมีลักษณะอย่างไรนี่ มันแล้วแต่หน้างานจริงๆครับ มันไม่ได้ตายตัวขนาดนั้นครับไม่งั้น เทรดยังไงมันก็จะกำไรนึกออกไหม โอเคไปต่อนะครับนี่ผมชอบมากเลยคอมเมนต์นี้นะสายสวนครับแค่ปลูกผักไว้รอวันออกดอกออกผลและเก็บเกี่ยวในช่วงนี้ก็รดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินหาความรู้เพิ่มเติมและเก็บเข้า ช่วงอะไรเนี่ยเก็บเข้าช่วงย่อเพราะพื้นฐานดีถึงเวลามันก็จะกลับมาเองครับโหอันนี้เห็นด้วยมากๆเลยนะครับคือหุ้นหลายตัวจริงๆครับ พื้นฐานดีครับ ราคาอย่างนี้ครับไหลลงไหลลงไหลลงบางคนว่าโอ้ยพื้นฐานมันยังจะดีอยู่ไหม นะเป็นยังไงบ้างพื้นฐาน ถามหาแต่ว่าพื้นฐานมันเปลี่ยนหรือเปล่าแต่ไม่เคยกลับไปดูจริงๆครับว่าไม่เคยไปดูออปเดย์เลยว่ามันเป็นยังไงผู้บริหารออกมาให้ข่าวเป็นยังไง ผลประกอบการเป็นยังไงนะนึกออกไหมคือไม่ได้มีการติดตามหลายๆตัวนี่ผลประกอบการดีในโควิดไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย แต่ราคามันร่วง ก็ไม่รู้ว่าจริงๆเดินตามพื้นฐานหรือเดินตามอะไรกันแน่นะครับ ก็ ติดตามกันไปแล้วกันนะครับผมเห็นด้วยนะ ของดีราคาถูกถ้าไม่ซื้อตอนที่มันย่อจะไปซื้อกันตอนไหนนะแต่คนส่วนใหญ่ก็ เราจะชอบซื้อของแพงกันนะครับของถูกมันดูถูกเราไปหรือเปล่าเราซื้อของที่มันแพงๆจะได้เหมาะสมกับฐานะของเราอะไรประมาณนี้นะครับสอบถามครับอาจารย์ ACE ยังไม่กลับตัว แต่มองว่ามี Divergence พานะนะฮะ MACD RSI นี่ถ้าลองวางแผนเข้า 2.72 แล้วคัดที่ 2.62 เป้า 2.94 ได้ไหมครับขอดูกันนะฮะมันไม่มีการกลับตัวแต่มันเกิด Divergence ลงขนาดนี้ นะ ยังไงก็เกิด เปิดดูนะครับ เขาบอกว่าทั้ง RSI แล้วก็ MACD นะครับ RSI ผมเปลี่ยน default เป็น 14 นะโอเคRSI เกิดนะครับเกิด Divergence ดูตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ MACD ก็เกิด Divergence เหมือนกันนะครับ ถามว่ามันจะกลับไหมลองดูนะฮะ คำถามคือตรงนี้ Divergence ไหม ไดนะเว้ย ไดไหมไดนะ ไดไหม MACD ไดไหมไดเนี่ยกลับตัวไหมไม่กลับโอเคไหม ทีนี้คำถามคือเขาจะมาวางแผนในการซื้อโดยวาง stop loss ไว้ที่ 2.62 ได้ไหมคำตอบคือได้ครับ ก็ทำอย่างนี้เลยก็ได้เพราะว่ายังไงจุดนี้ก็ มองว่าเป็นจุดก่อนกลับตัวก็ได้นะถึงมันยังไม่กลับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหลุด 2.62 ยังไงก็ต้องนับใหม่อยู่แล้ว ก็ใช้ได้ครับ วางแผนตามนี้ได้เลยครับผม ผมสะสมหุ้น BCPG นะครับ ดูพื้นฐานก็โอเค ปันผลก็มี แต่ราคาไหลลงตลอด อาจารย์เคยทำเจาะตื้นหุ้นตัวนี้ไหม น่าจะเคยนานมากๆแล้ว3 ปีแล้วมั้ง ดูพื้นฐานก็โอเค แน่คำถามที่ผมอยากจะถามคืนคือ มีความมั่นใจในการหาข้อมูลของตัวเองมากน้อยเพียงไหนครับ ถ้ามีความมั่นใจในการหาข้อมูลของตัวเองดีอยู่แล้วลุยครับ ของถูกตลาดสวนทางกับความคิดเราลุยครับผม แต่ถ้าไม่มั่นใจก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมดูก่อนแล้วกันนะครับ อ๋อสวัสดีฮะ จารย์พีทจารย์พีทนี่ ใครวะ <laughs> ดู G gap G gap เหรอ ติดอยู่ 1.34 ควรคัดหรือถือต่ออย่างนี้ผมตอบให้ไม่ได้นะครับ แต่ก็มันหลุดมาทุกโลแล้วเนาะ นะมันหลุดมาทุกโลแล้ว ต้องพิจารณาเอานะครับ สวัสดีครับจารย์ CPI ทุน 5.16 นี่มีแต่จะคัดหรือจะถือนะฮะ ดูนะว่ามันหลุดโลหรือเปล่านะครับ ทรงยังสวยอยู่นะครับ แต่ว่าทุนเราไม่สวย ทุนเรา 5.16 นี่ไปใส่กันยอดดอยตรงนี้เลย นะ ถ้าเกิดเรามาอย่างเงี้ยเราเล่น day trade แน่นอน คำถามคือเล่น day trade ทำไมไม่ออก day trade โอเคนะครับ SCB ทุน 127 ถัวได้ไหม ตอบไม่ได้นะว่าถัวได้หรือเปล่า ต้องไปพิจารณาเอาเองนะครับ แต่ว่า ตัว SCB เนี่ยขอดูกราฟก่อน กราฟยังคงเป็นขาลง <laughs> บอกงี้ได้เลยฮะกราฟยังคงเป็นขาลงครับ ถัวตรงนี้ก็ติดลบประมาณเกือบ 20% แต่ต้องถามตัวเองดูก่อนนะว่า ซื้อเพราะอะไร ซื้อเพราะ ชอบในกิจการชอบตัวแบงค์ไหมแบงค์ชอบสีนี้มากที่สุดเลยชอบสีม่วงอะไรเงี้ยหรือเปล่าแต่ถ้าแบบเราไม่ได้มาเพราะเหตุผลนั้นก็ไม่รู้จะถัวทำไมนะครับ โอเคจบลงไปแล้วเนาะ ผมคิดว่าอย่างนี้นะฮะหลายๆคน อาจจะกำลังมองว่า จะ ล้าง <laughs> จะขาย จะคัดมันดีไหม ตอนนี้ผมอยากให้ย้อนกลับไปถึงวันที่เราซื้อ ว่าเราซื้อตัวนี้เพราะเหตุผลอะไรถ้าเรามาเล่น day trade เก็งกำไรนึกออกไหมมันต้องรู้อยู่แล้วว่าจะต้องคัด ถ้าเรามาด้วยกินปันผล มันก็เหมือนเดิมนะฮะว่าเอ๊ะเรามาเพราะกินปันผลเราซื้อเพราะเราชอบปันผลชอบตัวธุรกิจ คำถามคือเรายังคงมั่นใจในตัวเราที่หาข้อมูล มากพอหรือเปล่า ถ้ายังไม่มั่นใจไปหาข้อมูลเพิ่มก็แค่นั้นนะครับฝากไว้ให้คิดแล้วกันสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมแอดกันเป็นเพื่อนนะฮะแอดไลน์มาที่ @moneyhero ตรงนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย